ถ้ากระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยยุติธรรมจริงจะไม่มีผู้ต้องหาไม่มีจำเลยไม่ว่าจะเป็นผู้ก่อการร้ายไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างๆเกี่ยวกับคดีอาญาถ้าปฏิบัติจริงๆจะไม่เกิดขึ้นครับผมอภิปรายครั้งนี้ผมไม่มีอคติกับใครเราเรียนนิติศาสตร์เหมือนกัน เองกินเหล้าเมายาไม่ว่าหรอกแต่อย่าออกนอกทางไปให้เสียผลจงอย่ากินสินบาทคาดสินบนเรามันชนชั้นปัญญาตุลาการ ถือว่าเป็นกรรมของชาติบ้านเมืองที่มีอัยการตาบอด มีพนักงานสอบสวนตาบอดครึ่งหนึ่งไม่บอดครึ่งหนึ่งทำให้ผู้ต้องหาที่บริสุทธิ์ในทางการเมือง ถูกกลั่นแกล้งทำให้ลูกหลานที่เข้าไปอยู่ในคุกในตารางหลักประกันขั้นพื้นฐานการประกันตัวเฉยๆป่านนี้ยังประกันไม่ได้เอาลูกเอาหลานไปขังไว้ไม่รู้กี่เดือนกี่ปีแล้วถ้าสู้กันไปถ้าหลุดคดีแล้ว ที่ผ่านมาลูกหลานเสียอนาคตไม่ได้เรียนหนังสือทำยังไงนี่คือกระบวนการยุติธรรมที่ก่อให้เกิดพรบฉบับนี้ค่าเสียหายค่าทดแทนผมเห็นด้วยกับผู้ที่ให้ความยุติธรรมเบื้องต้นคือตำรวจอัยการและศาลท่านโปรดประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้เสมอภาคกันนะครับ ความขัดแย้งจะไม่มี